เก็บของรอซื้อเก็บลงนะ
มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับปลานิล
ลง
ไซส์
รอซื้อ
โบโบเลย
รอซื้อในใจนะเก็บของแล้ว
ต่อจากปลานิลเป็นปลาขาวครับมัน ไซส์โบโบครับ มาแล้ว ปราสาทแตงโม มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่3ไซส์สวยเลยนะครับ ไซส์ฝ่ามือกลางนะครับ ไซส์สวยครับ โอเค
โอ้โหเดือปากกาวด้วยก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับก็ มื้อนี้มาออกไม้ที่ ป่าแตงโมนะครับเป็น partner ภาค2นะครับก็ตั้งแต่แรกๆน้ำยังอยู่ระดับด้านบนนะครับ วันนี้ก็เลยลองมาซ้ำเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับโพสต์ว่าเจอปลานิลมีแต่ไซส์โบโบเลยนะครับก็เลยมาลองเบิ่งนะครับ ก็ เจออยู่ด้านหลังก็จะเป็นของพี่นัทเหยื่อเทพสะพานขาวนะครับแล้วก็ที่มานำก็จะเป็น เหยื่อตกปลาปนิดานะครับ มาเล่นน้ำกันตั้งแต่เมื่อคืน นี้มาถึง นี่ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับ4 ทุ่มกว่าๆ เพราะว่ามาถึงกว่าจะมาลงเบ็ดลงหยังกับประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับก็ได้หางนึงนะครับส่วนของพี่นัท ก็ได้อยู่3พี่นัท ได้จักหางเมื่อคืน ได้3หางนะครับไซส์2 1ตัวแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไซส์ 7-8 ขีดนะครับ นี่มานี่พี่นัท นี่แหละครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเหยื่อนะครับในการ
มาปั้นซอยกัน
นี่ไอที่เฮ็ดให้เราได้มาออกคลิปนี้นะครับกับเหยื่อปนิดานะครับ
สนับสนุนโดยอย่างเป็นทางการมาม่าปลากระป๋อง
ว่าไป มาปลากระป๋องเนี่ย ขาดเสบียงพอดีเยอะเนาะ
เพื่อนบอกว่าเบิ่งซุปเปอร์แมนตักปลา
โอ้โหเฮ็ดไปทั่วครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ถ้ารุ่นต่อๆไปนะครับว่า เบิ่งว่ามื้อนี้เราจะสิได้เห็นหน้าตัวปลานิลอีกหรือไม่จั่งใดนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตลงเบ็ดก่อนนะครับเพราะเบ็ดนี่ขึ้นจากน้ำหมดเลยนะครับยังไม่ได้ลงเบ็ดตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้เก็บเบ็ดนอนเลยนะครับ โอเคครับไป
เกิดแค่วะ มันกดยืดลงไปนะ
เบิ่งใส่นี่ครับ
เอานี่
เช้า โอ้ยจะมาดู
โอ้ยคิดแบบว่าได้ดอก
ปิดกล้องว่างหันเดี๋ยวเขาปิดปั๊บตอดปั๊บเลย
เดี๋ยวมันแดงแดงเฮ้ย โอ้ มันหมักถึงล่อซื้อเว้ยเก็บของล่อซื้อเก็บลงเนี่ย เก็บลง
มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มนะครับปลานิล
เก็บลงมันถึงล่อซื้อ
ไซส์ โบโบเลย
ล่อซื้อได้ใจขนาดเก็บของแล้วจึงกินเนาะ
รุ่นนี้น่าจะมี7 ถึง 8 ขีดนะครับ
งวดหน้างวดหน้า
ไซส์สวยๆครับ
ถึงล่อซื้อ เพื่อมาข้าง
ต่อจากปลานิลก็เป็นปลาขาวครับวันนี้ โอ้ย
ตีมันให้มันกองกันไว้ ไม่ต้องให้มัน
กินตากแดดโอ้ มันดีไงอยู่ที่เด็ดบ่บ่ได้น้อยนี่
กินกุ้งซื้อเรากิน
เอาไปทอดเลย กินเลยเฮ็ดเย็นอยู่
สองต้มเม็ดหนึ่ง
ขึ้นไหลจังเข้า ลงไหลจังเกิด เดี๋ยวช่อง
ปิ๊ก
เดี๋ยวดีตีแล้วนอน หรืออย่าว่าฉายาเขาอีก อย่าเหนียวอาศัยจืด ไปยืนชั่วโมงนึงออกขึ้นมายังเป็นหน่วยคือเก่า
แตกได้ตัวใดกินตัวยังไง ตัวใหญ่แล้วเขาจะเคลียร์ดอก
เม็ดบางทีตีกันได้อยู่
เอามันเยี่ยนมาหน่อย
เหยียดให้มันน้ำ ไม่ในที่เข้าเรื่องมันไป
กัดเลยเรื่อย กัดทำไมมันได้แล้ว โอ้ย สวิงปิ้นซ้ายปิ้นขวาอยู่เอ้ย อะไรเนี่ย ใส่โบโบ้ครับ มาแล้วหมายป่าแตงโม มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่3ใสสวยเลยนะครับ ปึ๊บ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
มีเอ็นเก่าว่าอยู่
นี่ไอ้ที่ผมตีอันนั้นตัวนั้นแหละ
โอ้มัน ยอมถิ่นไหมเพราะว่า มันเป็นกระทิบเนาะ
ดีนะที่มันออกมาให้ได้อยู่
เพราะมันบ่ยอมเงยขึ้นมาไง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น มาแล้วนะครับหนึ่งแต้ม แต้มที่3นะครับไซส์นี้เลย ฝ่ามือมีกลางนะครับ โอเค
ผมบ่ได้มันกุ้งให้พวกนี้มันกองพื้นไว้
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา
มันเหนียว
สิเที่ยงแล้วนะครับประมาณ 5:48นะครับ
เพราะว่าผม
ก็ได้ใส่ขึ้นมาเมื่อกี้ตรงน้ำเลยครับน่าจะเป็น มีบาจันสัก2โล
บ่ฮอดดอกโลหาโลหก
มาถึงเนาะ ประมาณโล5โล6นะครับแต่ว่าเหงือกแดงรุ่นฝ่ามือกลางๆเลยนะครับเมื่อกี้
ปลา แล้ว
ไปอีกแล้วครับ
แม่น
ฮะ เอามาอีกแล้วครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันที่ว่าสั่นนี่ครับคนที่ไทย โอ้ แต่จันที่ตัดคนที่ไทยมา ขณะที่ว่ากันนี้นะครับ
อยู่ได้
จัดไปอีกหนึ่งแต้ม
ยืดหน้าตาเสียมเบี้ยสั่น เฮ้ย
อยู่
โอ้ย เฮ็ดหน้าตาจะซ้ำเบี้ยแม่เนาะ เฮ็ดหน้าตาซ้ำเบี้ยบ่ค่อยประทับใจแม่
แต่ว่ายังลงไปบ่ได้ทนละ
<laughs> ย่างลงไปว่าเลย
<laughs> เบรกมันหนักง่ายเด้อมันบ่คือตัวไหนตัวนี้เบรกมันหาโลเด้ต้องไล่เบรกมันกระเด้าตัวนี้ มันเป็นเบรกสปริงไงมันเป็นนั่นตัวใหม่มันสิบ่คือตัวใส่ ไล่เบรกหวานจังหน่อยด้วยครับเบรกคอมันน้อย
อันนี้กับปลากินแล้วครับนี่ ปลากระตุกเตี้ยบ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 เลย
ไอเสียงนี่แม่ละเนาะ แต่มีกำลังใจสู้ต่ออยู่วันนี้
อยู่ ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย ไอเสียงให้กำลังใจแม่ละเนาะ เป็นนิ่งๆแม่แบบนี้แม่เลยเนาะ แม่ปนินอยู่บ่ เอออะไรไป
<laughs> ต้องมีการถามมันสิพ่อมาเลย
โอ้ยสองคันยังนอนเสียไว้ข้างใต้พุ่น
โอ้อาจารย์ยกสายไอ้บ่โอ้ยผม
แม่น สองคันมันของเด้ข้างใต้
ละตื่นหมดนึกว่าจะกดอีก
สองคันนี่มันแซ่พันกันไว้ข้างใต้อยู่ได้
แต้มที่4นะครับ มาแล้วอาจารย์ต่อหน้าเลยนะ ใส่ละ
เดี๋ยวต้องถามผู้เล่นได้
เบิ่งสายเอาแล้วนี่สายกระเซ็นน้อยเหลือเกิน6 ปอนด์ รอมันขึ้นก่อนนะครับ พี่ขามาพี่ขามาพี่ขามาพี่ พูดนะ มาแล้ว
เฮ้ยละปลาข่อย
นึกว่าไม่ค่อยเห็น
ยังอยู่อยู่แล้ว
อยู่นี่ นั่นไง
มีน้ำหนักมีน้ำหนักมีน้ำหนักจานเบาๆเด้อเบาๆเด้อจาน
หน้าแดงไหม
น้ำหนักดีอยู่ ปุ๊บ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 มันแม่นปลา
<laughs>
มันไกล ว้ายเดี๋ยวเขาบอกมันออกไปไกลแท้ท่าน ไม่
นี่
มันออกไปก่อนมันสิออกไปเรื่อยแล้วมันสิกลับมาเลยนี่ ไม่
อยู่ใส่ล่ะ ไม่เห็นวัดป่าปะนี่ ขวาเอาขวาเอาขวาขวาเอา
ขวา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  มันจะขึ้นฟังกันนี่
นั่น โอ้ย หนึ่งแต้ม เทียบฝ่ามือที่อาจารย์
โอ้ฝ่ามือมันก็ นี่ใหญ่อยู่โตหัว บ่มีน้อย
ไปขึ้นโชว์เลยอาจารย์
เอาตัวนี้ตัวนี้
นี่ครับอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวพาให้
โอ้แนวตากะของ
โอ้ยเป็นทรงนี้แหละครับระวังหลัง อย่าบอกว่าแมนอีกนะ
ไม่ได้เข้าปากเลย
ดมบ่ครับ
โอ้เขาสองหมาก
เขาครับ
แต่ว่ามันเกาะทางเทิง
เขารู้แล้วครับมันขึ้นเครื่องฝั่งแล้วครับ
ต่อด้านบน นี่พี่ครีมครับ
บ่ได้เข้า บ่ได้เข้าปากทั้งสองเลย
เอาไปหนาเลยเดียว ถ้าเอาเส้นนี้ออกได้ ได้การเลย ก็ปลาถ้ากินแบบนี้ เป็นบาทมันจะมี
ใส่ฝ่ามือกลางนะครับ
กลางๆครับ
ใสสวยครับ โอเค ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 7 นาทีนะครับ ก็ ตั้งแต่ตัวนั้นมาก็ยังเริ่มเงียบนะครับ แต่ว่าปลาน้อยหลายอยู่นะครับ แต่ว่ากดไปแล้วนะครับ อีกเที่ยหนึ่ง ช่วงกดบ่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ยังได้สี่โบนะครับสี่หางปลานิลสี่หาง ที่เหลือก็เป็นปลาน้อยนะครับ เบิ่งยาวไปครับ เพราะว่าเด็กสภาคผมก็ได้กลับแล้วนะครับ เพราะว่า น่าจะให้อาจารย์อยู่ผู้เดียวเนาะ มาคลิปนี้กับ มากับอาจารย์นะครับ อาจารย์ปณิดา อาจารย์นั้นนะครับ ไปลุ้นกันยาวๆ
ใส่แบบไล่มันก็ดี ไปมาใส่ก่อน หาตะเกียบนะ
เอาว่ะ
ก็บ่กินปลาเผาก็มากว่า มาหาดอกเสียเลย
สายขาว สายขาวเฮา เต็มพิกัดเลยว่ะ
เนาะ
แก
อาจารย์
นะ
เจ้าตัดเบ็ดมาพร้อมบ่
เบ็ดติดมานำบ่
บ่แม่นของเฮาเด้
กล้าลงเบียร์เย็นแล้ว
มีเบ็ดซะบ่
จากก็อยู่
ตาด
โอ้ย ดีดี
เอ้าแม่นบ่เบ็ดไผติดมานำ
แต่ว่าตาดมันไม่เด้อ นี่บ่ได้ยินเลย ได้ยินแต่ว่าซื้อ หมวกกับนี่อย่างเดียว
คือไปอยู่ไหน จากมันจาก
บ่ตาดแน่ว่า บ่ตาดมากจริงใช่ตาดแต้มเลย เปิดประสบการณ์ประสบการณ์
<laughs> ได้มันหมากเบ็ดกลับมาบ่ ปลาอีหยัง
บ่แม่นของเฮาพร้อม
ปลาอีหยัง
ไปนี่ครับ
ปลาตะเพียนมา
ว้าว โคตรโคตรเด้อปลาขาวด้วยก็ได้
ตัวน้อย
เครื่องมือก็ได้ เอาตัวมาใส่ก็ได้ ตัวโอ้
นี่นะครับ ผลงานปลารวมวันนี้ เฉพาะตอนนี้บ่าย 2นะครับ แต่ว่าอาจารย์เราสิอยู่อีกเนาะ ปลานิลนี่อยู่ในถังอีกสามนะครับ นี่สายขาวทั้งนั้น ขอแค่มันวัดครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 จะครึ่งแล้วนะครับ ก็ผมจะต้องได้กลับก่อนนะครับ ก็น่าจะเหลือพี่นันนะครับ ได้อยู่ต่อเนาะ
ครับ ต่ออีกคืนหนึ่ง
ก็ มื้อนี้ต้องขอบคุณพี่นันนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนเหยื่อให้เราได้มาออกคลิปคลิปนี้นะครับ มื้อนี้ก็ได้เห็นปลานิลกดอยู่นะครับ สี่คันที่เหลือ อันที่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายนี่มีแต่ปลาน้อยนะครับ ถืกปลาน้อยถล่มตั้งแต่มื้อคืนนี้นะครับ มาตั้งแต่ 4 ทุ่มเนี่ยเนาะ
4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าลงเบ็ด 5 ทุ่ม
5 ทุ่ม ตีได้ประมาณตี 1 ก็นอนกันครับ
ได้ตัวหนึ่งมื้อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามว่ากดเยอะครับ แล้วก็หลุดเยอะ
หลุดพลาดหลาย
เอาได้เท่าที่ได้นะครับ แต่ว่าปลานิลมีแต่ไซส์โบๆเลยนะครับ อ๋อ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องขยะนะ เพราะว่าออกไปหมายตกปลาหมายไหนก็เห็นขยะเริ่มหลายแล้ว
ขยะหลาย
ก็พยายามซอยกันเก็บ ซอยกันรักษาที่ตกปลาของเรานะครับ
ครับ
บอกก็บ่มีหยังแล้วครับ ถ้าน้าๆท่านใดมักก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ช่องสายล่าหน้าดิน Fishing Thailand นะครับ ก็น้าๆท่านใดอยากรู้ว่าคลิปหน้าจะม่วนขนาดใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อ้อ แล้วก็ฝากเรื่องเหยื่อของปานิดานะครับ มีวางจำหน่ายที่ร้าน
ชัยตะวัน
ชัยตะวัน
แล้วก็ร้านลำปาว
ร้านลำปาวฟิชชิ่งนะครับ
แล้วก็ร้านบ้านปากมินิมาร์ท ร้านปากกล้วย
แล้วก็ร้านมินิมาร์ทบ้านป่ากล้วยนะครับ ที่สามร้านนี้เท่านั้นนะครับ
มีกอย
ก็น้าๆท่านใดสนใจเหยื่อก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ มื้อนี้ที่เอามาตีก็เป็น
ทุเรียนครับ
หัวทุเรียนนะครับ
ครับ มีหัวทุเรียนมีตูม
โอเคครับ
มีกอย
ก็จะมีอยู่สามชนิด ทุเรียน ตูม แล้วก็กอยนะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ